ก็มีคนไปโทรเกมแล้วอะครับ
เอสมันยังหัวโล้นอยู่เลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
สวัสดไปเร็ว
บ้านยังไม่เปิดแล้ววะ
นี่ไงบ้านส้มเห็นไหม ว้า
ต้องขนาดนี้เหรอเอส
เอ้ารออะไรอ่ะ สบายเดี๋ยวมันก็โดดลงมาแล้วเราก็ยิงฟรี บอกพี่แล้ว เป็นไปตามแผน
ขอซ้ำเลย โอ้โห
ไปเร็ว
แม่ไม่เหลือเฮียอะไรเลย กูขอสักตะขอก็ไม่ได้
พี่จะเก็บของกับมันพี่ห้ามเลือกนะเว้ยพี่ต้องคลิกขวารัวปั๊บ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 ไปเลย
พี่ไม่มีกระเป๋าเมื่อกี้
เออไม่งั้นพี่ไม่ทันแดกนะผมจะบอกให้
มีรถขี่มากลางทุ่งแล้วพี่
โอเคเห็นละรถจี๊ปเอ้า มาขับออกมาจากกลางวง
เฮ้ยมีคนอยู่ที่เรา
โอ้ยดาเซียขับไลเอสเต็มเลย3คันทั้งหมด
ผมไม่ใช่
ทิมไหม ไม่น่าทิม
ไปที่
ไม่4 คัน
หน้าผมขับมา
เฮ้ยมันชนตัวนึง สองแล้ว
แป๊บนึงนะพี่ ล้อม ตัวมา
หลังต้นไม้เจ็บมาก
ตายตายตาย
หลังต้นไม้เจ็บเจ็บ
โอเค เอ้า
มันเลาะสามตัวเลยมาตรงผมสองตัว
ยินเปียวรถกัน
ไปเอาอะไรผมมีมอไซค์ผมอยู่พี่
ไปด้วยดิ
ไม่ให้ผมไม่ไปผมอิ่มแล้วอะ
ศพเอสคอมเพน
SR ตรงนี้นะพี่
ไอพี่เอาเย็บแม่พี่ไม่อิ่มตอนเนี้ย
มอไซค์ผมอยู่นู่นอะ
พี่ขอไปเอาของหน่อยไม่
อยู่รั้ว
มา
อยู่รั้วเนี่ย
เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาคันนี้ไป
คงด่ากันแน่เลยอ่ะ ของมาโคตรรวยไอ้หมอเนี่ยแม็กเทพ2อันด้วยไอ้ขาดแค่ท้ายสไนอ่ะ
ผมขาดแค่คูณไกลกว่าสี่
พี่อยากได้เอสอา ได้อยู่สมมาสองใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยมันน็อกกันกลางทุ่งเลยพี่ เลือดสาดเต็มเลยมีคนไปเดินไป
ประมาณไหนอ่ะ
เอาโดนด้วยวะ ไกลอยู่อะ ก็นึงนะหายไปละมันขี่รถหนีไปแล้วพี่ แต่แถวถนนเลยครับ
โอเค
แต่แถวมาร์คสองอ่ะ ไม่ขี่ไปแล้วพี่ขี่ขึ้นบนไปละ
มันเก็บของกันอยู่เลย
กลางวงวะ มันมีคนไปเก็บเอา
สองคนอะ
อยู่มาร์คสองใช่ไหม
รถอีกคัน ใช่ครับพี่
ขับมาได้นะ
สามตัว
พี่จะเคมายมัน
ไม่ได้พี่สามตัว
เออขับมา
แล้วรถกูไปไหนแล้ว
ต้องให้เอสช่วย
ขับมาขับมาแอดน็อกได้
ครับโอ้โห ใครเอารถกูไป
เฮ้ย2 เมตรตัวหนึ่ง
รถผมจอดไกลด้วยเด็
น็อกหนึ่ง หลังรถนี้
ลงรถเลยใช่ไหม
ใช่ mark 3 เมตร
มันสามตัวนะ
เห็นตัวหนึ่งอะหลังรถเลยนะ
ตัวกองฟ้าเจ็บมากเอส
ตายตาย
ไปหมด
นะครับ
โอ้
ไป
ยใครเอารถมอไซค์กูไปวะเย็ดเป็ดพี่นิกใช่ไหม
พี่ไม่ได้เอาไป มอไซค์ก็อยู่กับเองดิพี่เอา
กลับบ้านครับ
ใช่เหรอ
รถจี๊ปมันมา
แม่งเอ้ยไม่ได้ยิงใครเลยเว้ยกูจิตเว้ย
งอแงงอแงมอไซค์เจ้าหายเจ้างอแงตอนแรกยังงกคนอื่นอยู่เลย
เฮ้ยตูนขับไป ตามเสียงปืนไปเลย
เป็นรู้ของอร่อยไหม ของเยอะไหม
เยี่ยมมาก หน้าสะพานบกกันวะ
เขาฆ่ากันไปแล้ว5 ตัวกูยังฆ่า0อยู่เลย
เวอร์เวอร์ห้าตัว
ไอเอสเนี่ย
เอสห้าแล้วเหรอ
เฮ้ยผมค่าสองไม่ใช่เหรอ
อยากได้ชิปแพดอะเอส เหลือบ้างไหม
ศพมันอะมีอยู่
ฝากเก็บหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ยชา
ผมไม่ได้
ขึ้น
อยู่ศพมันแล้วนะสิ
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเร็วขึ้น
วีเดียว
กูว่าแล้ว
อุ้ย
เอา
อุ้ยโดนยังไงอะก็สับปิดปุ่มแล้วเฮ้ยมีผม save ครับผม save
ผมถือได้อยู่นะพี่ยินไม่ค่อยพร้อมนะครับ
อุ้ยอะไรกูด้วยกูถึงได้มาเย็ดแม่พอตอนยิงไม่เรียกพอตอนน็อกเรียกเร็วเหลือเกินไอ้หำหมา
สองคน หน้า หน้าเลยตัวหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำตัวหนึ่ง
ต้องขับขึ้นไปเลยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวโดนซ้ำ
หน้าเอสชุบอยู่หลังต้นไม้เห็นไหมเดินลงมายิงได้เลยขวามือ ชุบอยู่ตอนนี้
ขึ้นไป
หลังต้นไม้โอเคเหลือตัวไกล
เฮ้ยเฮียมีอีก ยินถอยพี่
หน้าแถวถนนข้างหน้า
แต่เราวิ่งมาแล้วพี่ หลังต้นไม้
พี่ดีเก็บไม้เลย
รีบอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไฮไลท์พี่นิก
โอ๊ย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 
เสือครับ
ตายวงอ้าวอ๋อยิง
เสือครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องขวัญนะครับ เฮ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์นอกวงทางปั๊มฮัลโหล อย่านะอย่า อย่าทะลุสมองมาแล้วกัน
เห็นแล้วพี่ ขี่กลับ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยแป๊บ
เล่นบนให้หน่อย
หน้ากูหลังหิน
ขี่รถ
เอาเชี่ยขึ้นรถ
หน้าผมเลย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งรู้
พยายามน่ะ
เอสเราต้องเอาซ้ายวะ
ดีขี่เนียนจัดเลยสัตว์
ด้านขวาให้หน่อย
มีตัววิ่งอีกปะ มันดับเครื่องนะ
เอ็นไหลซ้ายไปฮะ
ขี่เหรอ ระวังนะพี่ยิน
หนีเหรอ เกิน ทำไมถึงหนีอ่ะ เขาไม่คิดจะบวกหรอวะถอยเถอะมันหนีแล้ว
อุ้ย
ว่าแล้ว
ตู
ชุบเลยชุบเลย
กูจะตาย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 วงกูจะตายวง
ไม่ทันนะเนี่ย ทันปะ
ฐาน
ทัน
ชุบไป
พี่ต้องวิ่งกระโดดเข้าวง
ข้างล่างมีอีกตัวหนึ่ง
น่าอยู่ในควัน
วงสี่แรงนะพี่ต้องกระโดดเข้า
มูเมนต์ไม่เห็นวะ
มาเดี๋ยวชุบอีกรอบ
ตูสโมกก่อน
พี่เฮียไม่ได้
โอ้
ไม่นะ <laughs>
เราวิ่งลงทางโน้นแล้วอ่ะ
นี่ต้นไหนมีเกาะปะไม่เอาละไปแล้วไปแล้ว
แถวหลุมมันซัดกันวะ
เล่นไหนได้
เล่นหลุมฝั่งนี้เล่นหลุมฝั่งนี้ มาร์คสามอ่ะ อุ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่ายิงผมอย่า
โหมันนัวจังวะ
พี่เอ็นดูดิ นี่วิชานินจา1 คิว อุ้ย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 มึง
เบาเบา
วิชา
ขี้อะไรอ่ะ
เบาอืม
จะตายแล้วอย่า
มันเน็ตมาวะ
ยิงกับบ้านเหลืองให้หน่อยครับยิงได้ไหม
พยายามหายิงอยู่
โอเค
จะตามมาครับ
<laughs> เก็บเสียงไม่น่าใช้แล้วล่ะ อุ้ย
ไม่ต้องเข้าวง
ใช่แล้ว
โอ้ยบ้านที่นี่ก็ยิงจังเลยมาร์คสองตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไปขี่รถมาจะทิ่มหลุมเราพี่
อะไรวะ
ดับเครื่องมา มาแล้วพี่ ข้างหน้า เอาหายไปไหนวะ
รถระเบิดแล้วบอดคันนั้นน่ะ เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ออกอีกคันนึงแล้วครับ
รอ
ที่มันดับอยู่พี่มันดับอยู่
เล่นไปเลย หายิงเลย
หลังนี้ มาสองมันจะตีแล้วพี่มันจะมาละ เอาแน่
เดี๋ยวดูช่วยอยู่ มันอยู่เนินเห็น
เอาแน่ถ้าแม่ไม่ว่า
ไม่ต้องเอาพี่
มันจอดขวางใช่ไหม
เจ็บตัวหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ย
มาร์คตัวหนึ่งอ่ะ
มาจากไหนวะนั่นน่ะ
บ้านยังล็อกอยู่เลย ตาลนแล้วครับ
อุ้ย ค้ำไม่ได้แล้วนะ
เหี้ยยิงไม่โดนเมื่อกี้
มันไม่น่าตีเราปะ
อ่าฮะฮะ
น่าจะเล่นมาร์คสอง
นั่งไหนสิ มาเล่นมาร์คสองได้
อ่ะเอาไงมึงอะเอาไงครับ อ่ะไปตีบ้าน ใช่ปะ
บีบให้มันไปตีบ้านแค่นั้นแหละสบายแล้วเรา
เออใช่พี่มันไปฝั่งนี้แหละ ไปมากราบ ไปตีบ้านเลย
อ๋อ เอ็ดยิงตรงนี้เนาะกว่า
โคตรลาบเลยว่ะไอ้เหี้ย
หลังยังมี หัวแตกแล้วตัวหนึ่งข้างหลัง
สวยครับ งั้นเหลือหลังหินพี่นิก
ไอตัวรถด้านขวาน้องนะ พี่ว่าไปยิงขวาดีกว่าอีก
หลังรถมาร์คสามไอ้มาร์คสอง
โอเค ไอ้ลองเฮ้ยบนหลังคาตัวหนึ่งบนหลังคาแดงตรงกลางบ้าน เอาได้นะ เอ็นเน็ตเข้าควันไป ขอบควันขวา
ในสมอง
เดินเคลียร์ซ้าย
ขึ้นมาแล้ว
เคลียร์ขวา เอ็ดลาด
สมองซ้าย
หน้าหลังโดตาเสียปะ
น็อกน็อก
สวย ล่าสุดมันขับไปหลังเนินแล้ว
โอเคหมด ต้องเอาศูนย์ก่อน
ไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่า
ผมเอาเกาะ
อาจจะบ้าน
บ้านน่าจะคนละตี้กับตีเดียวพี่
มีอยู่หลังบ้าน
ใช่ใช่
หลังบ้านนี้เลยขอเติมของอะไรแป๊บ
ผมไม่มียาน้ำเลยวะ
หลังบ้านขวาล่าสุดบ้านแดงมี
โอเคครับพี่
บ้านแดงตัวหนึ่ง
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บระดับปะ
ใช่ใช่
มีคนเล่นเนินนี้ตัวหนึ่งครับพี่ เนินน็อกตัวหนึ่งนะ
เหลือบ้านกลางปะ
แล้วมาซ้ายออกมาได้แล้วพี่ อุ้ยเฮียเอดับไอสัตว์เอ้ย
ถูกได้ปะ
น็อกแรกน็อกแรกน็อกแรก
เดี๋ยวชุบ
มาชบเนินผมอะพี่มันเอดับนะมันไปไหนไม่ได้แล้วมั้งไอ
โอเค ล่าสุดยิงไหนน็อกน่ะ
ล่าสุดตรงนี้น็อกพี่ mark สอง
เนินที่จะ
เนิน
โอเคเนี่ย
วิ่งเข้าบ้าน
อะเนินมันจะวิ่งเข้าบ้าน หมวกเกาะไม่มีเลยทีนี้
ในศพ
งั้นเหลือบ้าน อ้าวหายิงดีกว่า
เอดอปวิ่งเอดอปแอดอปแอดอป ตายใช่ปะ
ตาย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 
หลังกระดอกโอเค
โอเคผมไปเก็บ
เหลือบ้านเคลียร์บ้านกันดีกว่าปะ
ใช่ใช่ครับ
เหลือบ้านแดง
บ้านแดงใช่ปะ
ใช่
จะบอกเขาจะไม่เข้า
โอ้ ถามจริง
หลังบ้านแดง
เออไม่นะ
หลังเจอเลยยินเฮ้ยเอส
เอส
มีหมวกนะผม
เดี๋ยวพี่แปดฮะ มา
วิ่งวนบ้านอยู่ ตายพี่ตายตาย
ว่าเจอโอเค เหลือข้างหน้าเรา
เอาหมวกมันหมวกสาม
ฝั่งขวาสาม
บวกสาม ที่ไม่ได้บอกขวาสาม
เฮ้ย
ตาย MK
ตรงโดนัทหนึ่ง หน้าน็อก เคลียร์ขวาก่อนมา ในสโมกน็อก
เอาสองใช่ป่ะพี่
เหลือรถแท็กเตอร์ฟ้า น็อก เหลือตัวไกลตรงต้นไม้ล่าสุด เจอหน้าควัน หน้าติดแฟลช หมดหมดหมดเหลือหลุม
โอเค
หลุมกำลังดันมา
ขวามือเอสเสียง สองตัวหน้าหลุม
หน้ามาพี่ น่าจะโดนแฟด
รอปะ ซ้ายนอกเหลือขวา
ขาดโอ้โหเว้ย นะครับ
Nice
ยิงไม่ขาด
กี่ตัววะเนี่ย
แล้ว
ยังฆ่าไป7ตัว Nice Nice บวกเพลินๆฆ่าไป17ตัวครับ เอ้ได้เล่นสนุกสนุกสักตา
ยินเจองูอะดิ
<laughs>